สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยแม่ สวัสดีค่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวเข้ามาก็ได้ นั้นเดี๋ยวเข้ามา
ขยับมาไหม
จะขึ้นได้ไหม ขยับขึ้นได้ไหม มันจะได้เห็นจะได้นี่ อันนี้ถ่ายรูปภาพนิ่งเลยไหม ถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงปรับไฟได้อยู่
ปึ้ง คือตอนนี้ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
เอา
ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ1 2 3แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอนะครับ ผมจาครับ
ผมเต้ครับ
ผมม่อนครับ
อะตอมปิยวัฒน์ครับ
นิกิต้าค่ะ
จ๊ะจ๋าค่ะ
โบนัสณัฐวัฒน์ครับ
ถามความรู้สึกวันนี้หน่อยได้ดู EP แรกของแฟนเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าก็จริงๆ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ดูในองค์รวมของ The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอก็ดีใจครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆติดตามในตอนต่อๆไป แล้วก็ทุกคนติดตามในตอนต่อๆไปด้วยครับ
ความรู้สึกจากคนอื่นนะครับเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจครับที่มีวันนี้ก็ อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับทุกคนตั้งใจทำงานออกมาจนแบบได้ผลงานที่แบบเกินคาดขนาดนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับก็จริงๆตื่นเต้นมากๆที่ได้มาดูของทุกคนด้วย ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าจะประทับใจแล้วก็ติดตามรับชม EP อื่นๆไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ EP นี้มันแบบเกิดอะไรขึ้นเยอะมากแต่ไปหมดรู้สึกว่าน่าติดตามมากก็อยากให้ทุกคนมาแบบดูซีรีส์ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ใช่ก็ องค์รวมทุกอย่างจากที่เราถ่ายกันมา ก็พอได้มาเห็น EP 1ก็
เป็นไง
I'm proud of myself. I'm proud of everyone <laughs> ก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่
เดี๋ยวไม่
ช่วยเหลือกันจนมาถึงตอนนี้ไม่ว่าจะในซีนไหนฉากไหนที่ไม่เข้าใจอะไรกันก็คอยช่วยกันมาตลอด
ครับผม
ก็อยากขอบคุณ พี่ๆนักแสดงด้วยกันนะแบบว่าที่ ตั้งใจกันมาจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนมาดูความพยายามของเรานะครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหนื่อยมาด้วยกันหลายๆอย่าง แล้วก็สำหรับวันนี้ผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ
ครับแล้วก็สุดท้ายคือ พวกเราก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม EP 1 แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรก็มาพูดคุยกันใน X กันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชม EP อื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขยับขึ้นมา
ขึ้นมาหาไมค์
อยากให้พูดถึง character ของตัวเองคร่าวๆนิดนึงเริ่มจากโบนัสเลยไล่มา
ครับผมโบนัสณัฐวัฒน์ครับรับบทเป็นพี่วอร์มครับพี่วอร์มเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นดาวเด่นมหาลัยครับ ซึ่งเขามีความสัมพันธ์กับไอซ์ครับใน EP 1ก็จะเกริ่นมาแล้วว่าจริง ๆ แล้วเขากับไอซ์เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกัน ซึ่งตัวของพี่วอร์มนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับ คู่ของไอซ์กับเซนครับที่ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เขาราบรื่นหรือว่าไม่ราบรื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่วอร์มครับ
จ๊ะจ๋าจุฑารัตน์นะคะ รับบทเป็นลานีค่ะ ลานีก็เป็นคนที่แบบสดใส แล้วก็มีความแบบล้นๆมี energy นิดนึงอะแต่ว่าจะมีความเป็นลูกคุณหนูมากกว่าตัวของจ๋าเองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ support เพื่อนๆเวลาทำงานค่ะ เพราะว่าชอบทำงานมากเป็นคนจริงจังกับการทำงานค่ะ
ค่ะนิกิต้าค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นซีค่ะ ตัวซีจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยค่ะ เป็นผู้กำกับที่ มีภาวะผู้เป็นผู้นำค่อนข้างเยอะหน่อย เป็นพี่คนโตในนี้เลย เป็นคนพูดน้อยต่อยเจ็บ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นคนแบบ จริงจังในการทำงานรักภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็รักทุกๆคน
ครับจาครับในเรื่องรับบทเป็นเซนครับเซนก็จะเป็นประธานนักเรียนครับเป็นคนรับทุกอย่างเอาไว้ แล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกครับไม่บอกมาให้คนอื่นรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องทุกอย่างเป็นคนตัดสินใจหลายๆอย่าง
ครับผมเต้ครับรับบทเป็นไอซ์นะครับไอซ์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มาค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน
ผมโดม่อนครับโดม่อนกิจมงคลครับรับบทเป็นมัดครับผมมัดก็เป็นเพื่อนในมหาลัยของเซนต์แล้วก็ บุ๊กด้วยครับมัดเป็นคนที่ กระโชกโฮกฮากครับเป็นคนที่โผงผางครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่คิดด้วยครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักเพื่อนครับก็เพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาก็คือเซนต์ครับเขารักเซนต์มาก ครับผม ใช่
เออใช่
เขาชอบทำอะไรไม่คิดแหละแล้วก็คอยมีบุ๊กอ่ะคอยมาเตือนตลอดใช่คอยเตือนคอยบอกตลอดครับ
อ๋อ รู้เรื่อง
ครับผมอะตอมปิยวัฒน์ครับรับบทเป็นบุ๊คครับตัวบุ๊คก็มีความเป็น ความนิ่งครับแล้วก็เป็นความแบบเป็นผู้ใหญ่สูงอะไรครับก็รู้สึกว่า ไม่ใช่รู้สึกว่าดิ
เอ้า
บุ๊คเป็นตัวละครที่มองเฝ้ามองดูมัดอยู่ห่างๆครับแบบไม่กล้าแบบ พูดออกไปอะไรเงี้ยมีความรู้สึกบางอย่าง ประมาณนั้น
ยากไหมสำหรับการแสดงเรื่องแรกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยความยากง่ายยังไง
อื
เอาของจ๋าก่อนละกันคือรู้สึกว่าแบบจุดที่มันยากคือมันจะมีเป็นแบบบางฉากที่รู้สึกว่ามันท้าทายมากเพราะว่าอย่างซีนที่เป็นดราม่าของเราอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอารมณ์มากมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเอะอะดราม่าหรือว่าร้องไห้อย่างเดียวแต่มันคือแบบเหมือนเราทั้งรักเขาทั้งโกรธเขาแล้วมันก็มีปัญหาที่เราไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขยังไงต่อแล้วความสัมพันธ์ของเรามันจะพังหรือมันจะดีมันจะเกิดอะไรต่อมันก็เลยค่อนข้างยากอยู่ค่ะ
ค่ะ ของต้ารู้สึกว่ามันหลาย ๆ ฉากค่อนข้างง่ายเพราะว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างมี character ที่ค่อนข้างคล้ายต้าค่ะ แต่ว่า มันจะยากตรงซีนทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมี ความยากในการเข้าคู่นิดหน่อยค่ะ เป็นแบบเรื่อง relationship ใช่กับตัวซีรานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คุยกันปรึกษากันว่าแต่ละฉากเราจะเล่นกันยังไงจะ ทำยังไง
ช่วง love scene อะเนาะแบบเราคุยกันว่าแบบได้ถึงตรงไหนบ้าง
กัน ใช่ใช่ ใช่ใช่ส่วนเรื่องฉากทั่วไปก็มีการคุยกับ acting coach แล้วก็พี่ผู้กำกับว่าอยากจะให้ <laughs> ความนิ่งนี่มันนิ่งขนาดไหน ตัวละครเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ครับ ไม่ถามผมเหรอครับ <laughs> ผมเป็นเรื่องแรก
<laughs>
ผมเป็นเรื่องแรกงานเรื่องแรก
อาจจะยังนะ
ครับผมก็ ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกโอกาสแรกครับผมมันทั้งยากก็ท้าทายด้วยครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ปลดล็อกครับ มันก็ยังมีความเกร็งหรืออะไรอยู่บ้างครับ
อืม
ก็ ในช่วงแรก ๆ ก็จะมีการยังไม่ปลดล็อกตัวเองมันก็เลยเกร็งมันก็เลยแบบว่าเล่นออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้คุยกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็น้องครับ ก็ให้คำปรึกษาได้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็มันก็มีทั้งความเหนื่อยด้วยเนาะที่ได้ไปทำถ่ายทำต่างประเทศหรือว่าซีนต่างๆนู่นนี่นั่น ซีน love scene ก็เหมือนกันก็ว่าเพราะว่ามันหลาย take มากๆอะไรอย่างนี้
ต่างประเทศ ต่างประเทศ
ไปต่างประเทศด้วยกันนะใช่ปะเราไป
เฮ้ย
ต่างประเทศ
เออต้องไปต่าง
ด้วยกันปะ
ต่างจังหวัด
ประเทศนะ
ต่างจังหวัด
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าเราไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไอ้นี่ไงเป็นไกด์อะไรนะ
เออไปถ่ายอยู่คนเดียวเลย
มุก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 
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เออ
นะครับ
ยังไงบุ๊กบุ๊ก
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้แบบร่วม งานกับทุกคนครับ เป็น โปรเจกต์ที่ดีครับ ได้แบบได้สนิทกับทุกคนมากขึ้น แล้วก็แบบได้เหมือนแบบ ไม่ได้ได้เพื่อนร่วมงานครับอะไรอย่างเงี้ยคนได้แบบพี่น้องเลยดีกว่า ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับสำหรับโบนัสก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆครับจริงๆความยากสำหรับเรื่องนี้เลยเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ผมมีฉาก NC เรื่องแรกครับ ใช่ก็ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ ค่อนข้างเตรียมการค่อนข้างเยอะ
อุ้ย
เออ
สองหนุ่มผู้มากประสบการณ์
ผู้มาประสบการณ์
มาเต้มา
ผมก็จริงๆผมเรียกว่าความท้าทายดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นี่มันเป็นนิยายใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าตัวผมเองก็รู้สึกว่ามีความท้าทายที่จะทำให้แบบว่าแฟนๆนิยายเขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคกับการแสดงของเราแล้วก็ อยากทำออกมาให้ดีๆให้สมกับที่พี่เขาเขียนบทพี่กำกับอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามีความท้าทายตรงนี้ครับแล้วก็แต่ก็โชคดีครับที่มีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนแบบช่วยกันจนทำให้ผลงานออกมาดีแบบนี้ครับ
แล้วฉาก NC สำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
คนดู EP แรกบอก
<laughs> อะไรนะฮะ
คนดู EP แรกบอกว้าว
ว้าว
ก็จริงๆ ต้องรอดูครับว่า EP ต่อไปจะเป็นยังไง แต่เราจะ ในเรื่องใน EP แรกเราจะเห็นว่าเราจะมี2 character ใช่ไหมครับ character เราจะเห็น character ที่อยู่ในโลกละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ NC มันไม่ได้มีแค่ในเขาเรียกว่าในโลกของปัจจุบันยังมีโลกละครอีก ซึ่ง character มันต่างกันดังนั้น NC มันจะมีความต่างกันยังไงก็ต้องไปดูครับ
แต่ก็ต้องเล่นกลับไปเป็นเด็กมัธยมด้วย
ครับ
เป็นที่ปีหนึ่งแล้วมีคนซิ่วด้วย อันนี้ไกลตัวเองไหม
อะไรครับ
ไกล
โอ้โห พอส่องกระจกก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้แหละครับก็หมายถึงว่าพอเอาผมลงก็โอเคอยู่ก็โอเคครับก็รู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายเนาะที่เราได้กลับไปในช่วงมัธยมแบบว่าในช่วง character ของตัวเซนและไอในช่วงมัธยมก็ตื่นเต้นครับกับตอนที่เป็นเด็กด้วย
ใช่ครับอยากให้รอติดตามครับเพราะว่า แน่นอนว่าเราประกันแน่นอนว่าแบบว่าความต่างจะเห็นได้ชัดมากระหว่างช่วงเป็นมัธยมช่วงเป็นเด็กหรือว่าช่วงที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่า คอยติดตามตอนต่อไปครับรับรองว่าแบบมีให้เห็นแน่นอน
ถ้างั้นให้ทุกคนฝากว่าแฟนๆดูเรื่องนี้เราจะได้อะไรแล้วก็ฝากช่องทางการรับชม EP เราไป ไล่มา
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่จะได้มาดูซีรีส์เรื่องนี้รับรองได้ว่า production ของพวกเราแล้วก็ฉากแต่ละฉากจะสวยมาก แล้วก็แต่ละตัวละครอ่ะมันมีแบบความสัมพันธ์กัน แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของกองถ่ายด้วย มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับการดูซีรีส์ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้อะไรใหม่ๆกลับไปเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอของพวกเราด้วยนะคะฝากติดตามกันเยอะนะคะทุกคนพวกเราเต็มที่มากเลยค่ะ
จ๋าพูดหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีคนอื่นอยากฝากอะไรไหม
แล้วก็สำหรับ EP 1ที่ทุกคนรับชมไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันยังเป็นแบบว่าแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้เองถึงแม้ว่ามันจะเล่าเรื่องตัวละครทุกๆตัวแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แอบซ่อนใน EP 1แล้วก็ยังไม่ได้บอกทุกคนไว้ บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราให้การบ้านทุกคนไปได้ก็คือ อยากให้ไปตามหาความหมายแต่ละอย่างใน EP 1สมมติว่าดูจบหมดแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดู EP 1อีกครั้งทุกคนจะแบบอ๋ออ๋อสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มันมีความหมายอยู่
ปมของมัน
ใช่ครับก็อย่างที่โบนัสบอกเนาะเราจะเห็นใน EP 1เราจะมี2โลกก็เป็นโลกความปัจจุบันกับโลกละครก็อยากให้ติดตามทั้งโลกปัจจุบันโลกละครเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งความดราม่าความรักความแล้วเห็นมีความ comedy ด้วย
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามใน EP ต่อไปนะครับก็ฝากด้วยครับ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ
ฝากด้วยครับ
นะครับ
พูดเพลงประกอบซีรีส์หน่อยว่ามีหลายเพลงเลยแล้วเราก็ร้องเองด้วย
จริงๆจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เพลงที่เราได้เห็นกันในวันนี้เป็นเพลงของไอซ์ซึ่งไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนเฮ้ยเดี๋ยวมัน spoil
spoil
แต่ว่าเป็นจริงๆไอร้องเป็นหลักครับเพลงนี้เป็นไงคุณ
ก็รู้สึก
เออสักนิดนึงสักนิดนึง
นิดนึงไหม
อ่ายังเป็นฉันอยู่ไหมที่เธอ จะลา
เออ
ประมาณนี้
วันนี้
ที่เหลือก็ไปฟังกันเอง
ที่เหลือ ฟังในโล
ไปเลยที่เหลือผมร้องเอง
ก็
มาจะร้องเองเหรอลูก
มาจะร้องเอง
มาจะร้อง
จริงๆ เรื่องเรามีหลายเพลงมากครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆ มีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงของเซนและไอซ์ก็ต้องรอติดตามครับ เพราะว่าเราจะค่อยๆ ปล่อยไปตาม EP ครับ เราจะไม่ได้ปล่อยแบบ ทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามว่าจะไปโผล่ใน EP ไหนครับ
มีภาษาจีนด้วยหรือเปล่า
ฮะ
มีเปล่า
นี่เหรอ
อ่ะก็ต้องรอติดตามดูครับว่ามีหรือเปล่า
แกล้งไม่เหลือ
แกล้งไม่รู้
เมื่อกี้ได้ลงใครนำร้องไห้
โอ้โห
ใครกัน
คนนี้เลยครับ คนนี้เลย
ตอกแตกเลย
แอบ
ยังไงไปถึงความรู้สึกน้ำตาไหลไม่ติดเลยลูก
ก็รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันเกิดจากความตั้งใจของพวกเราทุกๆคนเลย แล้วแบบว่าพอมันมีวันนี้เนี่ยพอมาได้เห็นผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเกิดความภูมิใจ มันเกิดความแบบ มันหลายความรู้สึกแบบ ออกมาเยอะมากครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะกั้นยังไงอยู่อะไรเงี้ยแล้วหันไปเห็นนั้นหน้าของทุกคนที่แบบว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นเราไม่กั้นอีกต่อไป <laughs> ตอนนี้ครับ
แล้วใครร้องเราไม่หยุดเลย ฟังไม่ได้
ยา
แถวๆนี้แหละค่ะแถวๆนี้แหละ
มาแล้วมาแล้ว
ยา
เฮ้ย
มาแล้ว
มา
อย่าค่ะอย่า เดี๋ยวมันจะไม่หยุดอีก
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานด้วย
อย่า
เป็นคนแบบว่าแบบ sensitive จริงๆเขาดูแบบเอาเขาดูเหมือนแบบว่า อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้มีคน support อะไรอย่าง
ไม่
จริงต้าเป็นคน
อะไรไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริม
ไม่ได้รีบครับ
ครับตามนั้น
ก็มันรักทุกคนค่ะ ก็ทำงานด้วยกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเรารักกันเนาะพอ มันมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราเห็น EP 1เราเห็นทุกอย่างที่เราทำมาด้วยกันก็ภูมิใจแล้วมันก็ <laughs> เลยห้ามไม่อยู่ พอพี่เต้เริ่มเปิดก๊อกปุ๊บ ไหลไม่หยุดเลยทีเนี้ย <laughs> ก็ไม่เหลืออะไรเลย ตุดละตายแล้วเมค
เปลี่ยน mood เปลี่ยน
อัพ
mood เปลี่ยน
หมดละ
mood เปลี่ยน mood
ตอน EP 1ไปคิดว่า พวกเราอ่ะใครจะโดนเขียนมากที่สุดชี้ได้เลย
ผมยกมือเลยครับ ผมยอมรับเลยครับ
เขาให้ชี้ฟังคำถามก่อน
ไม่ชี้ไม่ได้ยกมือ
คือขนาดผมเองยังหมั่นไส้ตัวเองเลย จริงๆเลย
ยอมมอบตัวเลย
แสดงว่าเล่นดีไง
แล้วพฤติกรรมตอนนี้ในพฤติกรรมเรา
หมาป่าเดียวดายเลย
เนี่ยเดี๋ยวได้เลยบนเวที
เปียกอะไรหลังเปียก
บาง
ไม่ใช่หลังฉัน
ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ
ไม่ที
ขอบคุณนะครับ
EP 3
EP 3ด้วยเหรอ
เฮ้ย
สามด้วยเหรอ
EP 2ก็มี
สองก็มี
เฮ้ย
ให้ลุ้นให้ลุ้น
เออ
บอกเลยว่า
มาแน่
ผมเป็นคนดี
ผมเป็นคนดีครับ
ฉันเป็นคนดี
แล้วคู่หลักอ่ะ จะมีท่าพิเศษเพิ่มไหม
ฮะ
เออ
จะมีท่าพิเศษเพิ่มไหม
ท่าพิเศษ
ท่าพิเศษ
พรึบรอเลยครับ รอดู
เออ
รอดูรอดู
มีแสดงว่ามี
นะ
คิดมี
Kiss me
อ่ะ
ไหม
อันไหนไหนไอ้ลอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วย
นะครับฝากด้วยนะครับเอานี้ ไหน
สองหรือสาม